อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตออนซูมครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับเราเป็นผู้ออกแบบทั้งในภพชาตินี้และชาติต่อๆไปนะครับดำเนินรายการโดยคุณสุชาดาระยะอินและผมรณกรอิ่มกำชัยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มีโอกาสมาเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของนักสร้างบารมีค่ะ ที่ได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยทีเดียวค่ะ โดยวิทยากรนะคะที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพนะคะ ก็จะได้มีโอกาสมาร่วมกันแบ่งปันนะคะ เรื่องราวที่เป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการทำหน้าที่ อย่างที่เราเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอยู่เสมอนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
สำหรับเรื่องราวของผู้ออกแบบชีวิตในสัปดาห์นี้หรือในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของยอดนักสร้างบารมีที่เธอนั้นได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายโดยเริ่มต้นจากการนั่งสมาธิจนเกิดความสุขครับเริ่มเข้าใจในเรื่องของการสั่งสมบุญจนทำให้เส้นทางของการสร้างบารมีของเธอนั้นชัดเจนและก็เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนะครับได้รับบุญในฐานะเป็นโยมอาจารย์ถวายความรู้แด่พระภิกษุและสามเณรเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนนั่นเองครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้นำเรื่องราวของสมาธินี้ส่งต่อให้แก่ชาวท้องถิ่นในแต่ละประเทศที่เธอได้ไปทำหน้าที่อีกด้วยครับในช่วงนี้รายการต้องขอต้อนรับนะครับคุณกฤษอนงค์ มณีไพโรจน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณกฤษอนงค์ มณีไพโรจน์นะคะ วิทยาการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ แล้วก็เป็นโยมอาจารย์นะคะ ถวายความรู้วิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนพระปริยัติธรรม และก็ศูนย์ภาษาเดลซี พิธีกรภาคภาษาอังกฤษสำนักต่างประเทศหน่วยงานมิดเดิลเวย์ด้วยนะคะ หรือว่าครูแอนนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณแอนเรียกครูแอนรณกรต้องเรียกว่าคุณครูพี่แอน
<laughs> คุณครูพี่แอนนะคะ
นะครับเหมือนติวเตอร์ทั่วไปเลยครับผมคุณครูพี่แอนครับอยากถามคำถามแรกครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความผูกพันในพระพุทธศาสนาเนี่ยในวัยเยาว์เนี่ยได้มีโอกาสซึมซับเรื่องของการทำทานรักษาศีลหรือว่าเจริญสมาธิภาวนาบ้างไหมครับ
จริงๆก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่เลยค่ะเป็นบุคคลต้นแบบ
ครับ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยนะคะ จะเป็นต้นแบบในการใส่บาตรทุกเช้าให้ดูตั้งแต่เด็กๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ครับ
ตั้งแต่พี่ประถมเลยก็จะเห็นคุณแม่ใส่บาตร แล้วก็โอเคลูกๆวันหยุดไปทำบุญด้วยกัน อันนั้นก็เลยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้เราคุ้นชินกับวิถีชาวพุทธ แล้วก็ น่าจะมีบุญอะไรบางอย่างนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยนะคะทางอาจารย์เพื่อนๆก็ดันให้ไปนำสวดมนต์หน้าเสาธงโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าอุ๊ยเราโชคดีนำสวดมนต์เพื่อนๆทั้งโรงเรียนเลยตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคุ้นชินกับพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะคะเวลาเรียนก็ชอบ
อืมสาธุ
top วิชาพระพุทธศาสนาด้วยแปลกใจ
อ
อืม
เหมือนกันนะคะอยาก top อังกฤษอยาก
ืม
top เลขแต่ top พระพุทธศาสนาค่ะ
อื
<laughs>
มนะคะก็มีความผูกพันตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะคะในตอนเด็กๆแล้วชีวิตตอนนั้นที่เราเรียนมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างที่บอกว่าท็อป
ครับ
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เรามีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาในระดับไหนระดับที่สร้างความศรัทธาหรือว่าเข้าใจเรื่องราวของบุญมั่งไหมคะคุณแอน
เอาจริงๆเลยนะคะตอนเด็กๆเราอาจจะเนาะนึกออกใช่ไหมเราเป็นชาวพุทธเรียนวิชาพระพุทธศาสนาก็ท่องใช่ไหมคะเรียนบาลีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เหมือนเรียนค่อนข้างใช้วิธีการเข้าใจแบบท่องจำซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยนะคะน่าจะต้องเป็นตั้งแต่แบบมีโอกาสได้รู้จักวัดมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้แม้กระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยชื่อจริงๆยังอยู่ที่ชมรมพุทธของจุฬานะคะ
ครับ อืม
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 ได้รับดอกไม้จากพระอาจารย์ในวัน วาเลนไทน์คือเดินผ่านพระอาจารย์เราแต่ว่าอาจจะยังแบบไม่ได้เข้าวัดตรงๆแต่ก็เริ่มนั่งสมาธิตั้งแต่ช่วงเรียนปริญญาตรีค่ะ
ครับ อ
อืมแล้วจุดเริ่มต้นแล้วกันมารู้จักเข้ามาสู่เส้นทางการสร้างบารมีได้ยังไงคะ
ืมสาธุครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะพี่เขยก่อนแล้วก็พี่สาวพี่เขยก็คือพี่มกรชวานิชนะคะ
อ๋อครับ
ก็มีช่วยแบบ รับบุญอะไรเงี้ยสนับสนุนหรือว่าออกแบบใช่ไหมคะขวดน้ำมนต์สวยๆจากหลวงพ่อท่านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้ติดตามพี่เขามาตั้งแต่พี่เขาตัดสินใจมาบวชที่วัดจริงๆพี่เขาเป็นดีไซเนอร์เป็นนักออกแบบระดับโลกค่อนข้างสมัยใหม่เราก็เอ๊ะ
อื ม
อืม
พี่เขาดูหัวสมัยใหม่แต่ว่าเขามาบวชที่วัดพระธรรมกายตอนนั้นยังไม่รู้จักเยอะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่สาวคนโตค่ะพี่นกนะคะที่พยายามชักชวนบอกมางานบวชพี่เขานะอุ๊ยวัดดีนะเนี่ยมีพิธีเยอะๆเลยอุ๊ยบูชาข้าวพระเนี่ยดีมากๆเลยนะแต่เขาจะเป็นกัลยาณมิตรแบบวัยรุ่นนิดนึงนะคะบอก
อืม
ดีมากอ่ะเจ๋งมากเลยต้องมาให้ได้นะก็คือสั้นๆนะคะทีนี้ก็โอเคเราอาจจะยังติดตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะช่วงปริญญาตรีเนี่ยพี่ก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมแล้วก็เผลอๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือทำงานไปด้วยก็คือเป็นติวเตอร์ไปด้วยฉะนั้นเนี่ยถามว่ายุ่งไหมคือยุ่งมาก
อืม
อืม
เรียนก็จะเอาเกียรตินิยมนึกออกใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ฉะนั้นพี่แอนก็เต็มที่จริงจังในทุกอย่างแต่ว่าเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงวัดนะจะพูดอย่างนั้นก็ได้หมายถึงว่า
ครับ
วันอาทิตย์เนี่ยพี่ก็ได้แต่บอกว่าบูชาข้าวพระสำคัญและดีมากๆแต่เราก็มีจิตศรัทธาแต่ว่าโหมันติดงานอ่ะนั้นขออนุญาตฝากปัจจัยไปทำบุญก่อนที่จะได้แบบมา
อืม
มาตัดใจแล้วก็เข้าวัดว่าวันอาทิตย์ฉันไม่ทำงานแล้ว เพราะว่าจริงๆเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ
อืม
แต่ว่าฝากปัจจัยมาเรื่อยๆก่อน
ครับ
จนถึงวันนึงบุญส่งผลมั้งคะ ก็อุ๊ยไม่เอาละเราไม่อยากมีวิถีชีวิตที่แบบโอ้โหเรียนทำงานแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าไม่มีเวลาได้ไปวัดกับครอบครัว
อืม
ประกอบกับน้องสาวนะคะ น้องแท้ๆเลยนะคะ น้องแอมเนี่ยก็ช่วงนั้นเนี่ยคือเขาเป็นเด็กแนวนิดนึง เขาจะทำงานก่อนพี่แอน ก็คือช่วยงานออฟฟิศที่บ้านเนี่ยแหละนะคะบริษัทเซเรบัมดีไซน์บริษัทออกแบบเนี่ยแหละ
ครับ
ก็คือออฟฟิศตอนนั้นอยู่ใกล้ๆสีลม แล้วก็เลยชวนเจ๊แอนเนี่ยเจ๊แอนแบบชอบปวดหัวบางทีเนี่ยเรียนก็ตั้งใจตั้งใจเนี่ยจะได้ไม่เครียดไปนั่งสมาธิที่คิวเฮาส์ลุมพินีคิวเฮาส์สีลมด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบในตอนเรียนเนี่ยเราก็เหมือนได้ฝึกสมาธิได้เริ่มต้นรู้จักการใช้สมาธิมากขึ้น แล้วพอไปนั่งเนี่ยเรารู้สึกเอ๊ะค่อยๆมีความสุขจากการนั่งสมาธิ เรียนก็เหมือนแบบเครียดน้อยลง
อืม
และที่สำคัญก็สำเร็จดังเป้าหมายนะคะ เนี่ยสมมติขอเกียรตินิยมก็ได้อย่างที่หมายแบบไม่ต้องเครียด และที่สำคัญก็คือรู้จักการทำทานมากขึ้นเหมือนเราแบบเนี่ยก็ทรัพย์ที่เราหามาได้
อืม
แม่
ครับ
พี่นกขอฝากปัจจัยไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้เรารู้จักการสละทรัพย์ทำบุญนะคะทำความดีตั้งแต่เราอยู่ในวัยเรียน ฉะนั้นเนี่ยชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้นราบรื่นขึ้นทำงานก็น้อยลงนะ เพราะเราแบบว่าตัดใจไงว่าฉันจะมาวัดฉันจะมาบูชาข้าวพระให้ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นก็และในที่สุดมันก็ชัดเจนขึ้นอีกเรื่องก็คือได้พบเทพบุตรนะคะ
อ
อื
คุณ
ืม
ม
สามีณัฐพลนะคะ พี่ณัฐพลนะคะ กับครอบครัวนะคะป๊าป๊ามรกตก็เป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักมากๆ
ครับ
บ้านพี่ๆเขาก็เข้าวัดกันมานาน พี่เขาก็เข้าวัดตั้งแต่เด็ก ก็เลยแบบว่าเป็นครอบครัวที่ทั้งสองครอบครัวของพวกเราเนี่ยเข้าวัดด้วยกัน ก็เลยอบอุ่น แล้วก็ช่วยกันสร้างบารมีอย่างเหนียวแน่นค่ะ
อืม
ฟังแล้วชีวิตของคุณครูพี่แอนเนี่ยเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับทีนี้ขออนุญาตถามภาพบรรยากาศของการที่เดินทางมาถึงที่วัดพระธรรมกายวันแรกเลยครับ
อืม
วันที่ได้มาถึงที่แผ่นดินของวัดพระธรรมกายเนี่ยตอนนั้นคือมีความรู้สึกอย่างไรบ้างอยากให้เล่าภาพบรรยากาศว่าคนเยอะไหมแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผม
รู้สึก amaze มากแบบว่าว้าววัดใหญ่จริงๆด้วยนะคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือรู้สึกชื่นชมแล้วก็เห็นความตั้งใจของหลายๆท่านเลย โดยเฉพาะพี่ๆโยมฆราวาสที่เหมือนแบบ เป็น unity แบบว่าสมัครสมานสามัคคีในการมาวัดมาสร้างคุณงามความดี แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตั้งแต่พี่ๆใช่ไหมคะ จนถึงน้องๆเด็กๆเลยเอ๊ะ วัดนี้จะต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนที่อื่นแบบวัดที่เราไปที่อื่นแน่เลย ก็เลยค่อนข้างประทับใจแล้วที่สำคัญในใจเราเนี่ยเรามาแบบใสๆนะคะ ไม่ได้มีอคติจากการได้ยินหรืออะไรก็แล้วแต่เรากลับอยากรู้สึกว่าเอ๊ะที่วัดเนี้ยเปิดกว้างเปิดโอกาสให้ทุกคนจริงๆแม้กระทั่งกับเราเราก็เป็นคนธรรมดาหนึ่งคนแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถมานั่งสมาธิหรือทานอาหารอร่อยๆที่วัดได้ด้วยก็เลยโอเคมากับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นตอนแรกที่คุณครูแอนบอกว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานบวชหรือเปล่าคะงานบวชที่ใช่ไหมคะตอนนั้นที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมงานบวชมาร่วมพิธีกรรมของวัดเนี่ยครูแอนรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ประทับใจหลายอย่างเลยค่ะจริงๆทั้งงานบวชก็ดีใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงงานบุญอื่นๆด้วยจริงๆแล้วเนี่ยคือทึ่งในความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะงานค่อนข้างสเกลใหญ่แต่ทุกอย่างถูกจัดเรียงจัดวางแล้วก็ทำให้พิธีกรรมทุกอย่างเนี่ยออกมาเนี่ยเป๊ะพี่แอนต้องใช้คำว่าเป๊ะเลยรู้สึกเนียบจังเลยรู้สึกเป็นระบบเป็นขั้นตอนแล้วทุกคนก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะพระอาจารย์ทุกรูปก็ดีเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงพี่ๆผู้มา ร่วมบุญร่วมงานนะคะคือทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสอากาศอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยในบางวันวันนั้นเนี่ยอาจจะจำเป๊ะๆไม่ได้แต่แค่ประทับใจว่าทุกคนดูมีรอยยิ้มจากข้างในอย่างบอกไม่ถูกและเป็นทุกคนด้วยอะค่ะแบบเดินผ่านหรือเห็นอะไรเงี้ยเลยประทับใจมากๆค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกถักทอมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะมีความสุขจากการปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้ภาพจำอย่างหนึ่งที่รณกรเห็นคุณครูพี่แอนนะครับคือจากที่มาเป็นสาธุชนก็จะมาเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างเช่นผู้ประกาศข่าวบุญนิวก็ตามหรืออาจารย์ที่ถวายความรู้แด่พระภิกษุสามเณรในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับอยากให้คุณครูพี่แอนได้ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับว่าคุณค่าอะไรของการเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนาตรงนี้ที่คุณครูพี่แอนได้รับครับ
ได้เลยค่ะโอ้โหต้องเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของการเกิดมาใช้ชีวิตคือตอนแรกๆเราเข้าวัดเนี่ยเราได้ยินโอ้โหพี่ๆหลายๆท่านเกิดมาสั่งสมบุญสร้างบารมีเราก็
ครับ อืม
ดีค่ะแต่เรายัง
<chuckles>
อะไรหรอ แบบโอเคค่ะเป็นคำพูดที่ดีมากเลยแต่ว่าหนูขอศึกษานิดนึงนึกในใจนะคะเอ๊ะเราจะอินกับพี่เขาที่พูดออกมาขนาดนั้นยังไงนะ
ครับ
อืม
ทีเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยสภาพแวดล้อมต้องบอกว่ากัลยาณมิตรรอบตัวรอบวัดเนี่ยไม่ว่าเราจะมาวัดกี่ครั้งหรือแม้กระทั่งเห็นผ่านจอใช่ไหมคะสมัยก่อน
ครับ
dmc หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกทุกคนดูใช้ใจมาสนับสนุนงานตรงนี้มากๆเลยใช่ไหมคะเราก็เลยค่อยๆแบบเปิดใจแล้วอย่างที่พี่แอนบอกพอเริ่มตัดใจเท่านั้นแหละว่าโอเคงานเนี่ยเอาไว้ที่หลังละกันเอาบุญก่อนดีไหมชีวิตเราจะได้แบบว่ามีความสุขสบายไม่ต้องเหนื่อยนี่แหละค่ะเลยเป็น
อืม
พี่แอนว่ามองว่ามันคงเป็นรางวัลนะคะ
อืม
ค่อยๆให้กำลังใจพี่แอนว่าจุดเริ่มต้นก็เลยว่า เราเริ่มทำบุญด้วยตัวเราเองตอนนั้นยังเด็กน้อยยังเป็นนักศึกษาใช่ไหมแต่ว่าหารายได้ได้แม้เพียงเล็กน้อยแล้วพอเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆก็มีบุญใช่ไหมคะได้เป็นอาสาสมัครเนี่ยพอบุญมาปุ๊บนะเรื่องถวายความรู้ที่โรงเรียนพระปริยัติใช่ไหมคะสำหรับน้องๆสามเณรท่านก็ดีโอ้ตั้งใจมากคือปลื้มอะค่ะจะพูดว่า
ค่ะ
มาสอนทีไรเหมือนเป็นกำลังใจให้รู้สึกว่าอุ๊ยมีบุญจังเลยที่มีโอกาสได้มาสนับสนุนตรงนี้มันเป็นกำลังใจที่ยืนสอนกี่ชั่วโมงก็ได้ไม่เหนื่อยมีบางคอร์สเนาะของทางเดลซีก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนสอนทั้งวันแถมอีกนะคะสมมุติเริ่ม
โอ้
8 โมงจบ 5 โมงก็พออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้
สอนทีไรของที่วัดถวายความรู้ทีไรมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่อยากเลิกแล้วก็
ครับ
อืม
อืม
เกินเวลาถวายความรู้หลวงพี่พระมหาพรรษา4ท่านที่ท่านจะต้องเตรียมเรื่องการสื่อสารเตรียมความพร้อมก่อนบินออกนอกประเทศหลายๆรูปพี่แอนเชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่านที่มีพาสปอร์ตแล้วก็บินออกนอกประเทศเพื่อทำหน้าที่ใช่ไหมคะในการเผยแผ่เรื่องของสมาธิหรือว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเราก็ต้องเสริมทัพให้กำลังใจท่านอะไรเงี้ย
อืม
บางรูปหลายๆรูปอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้ฝึกเรียนภาษาอังกฤษมาเยอะๆทุกคนคงน่าจะนึกภาพออกใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยถือว่าเป็นแบบหน่วยทีม
ครับ
support ให้ท่านมั่นใจว่าเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่นะหลวงพี่มีบุญมากเลยตอนหลวงพี่ไปเทศสอนเรื่องสมาธิหลักธรรมก็ดีเนี่ยญาติโยมเนี่ยจะต้องตั้งใจฟังเลื่อมใสศรัทธาหลวงพี่แน่นอนเลยหลวงพี่หมั่นฝึกตนโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารที่มาจากใจแชร์ธรรมะของหลวงพี่เอาไปถึงใจนะคะชาวท้องถิ่นทุกท่านเลยเนี่ยพี่แอนก็จะปลื้มทุกครั้งที่มีโอกาสได้เชียร์น้องๆสามเณรท่านก็ดีถ้าวกกลับมานิดนึงเนี่ยคือหลายๆท่านเนี่ยมีบุญมากได้มาบวช
ค่ะ
อืม
เรียนตั้งแต่เด็กๆพี่แอนเห็นแล้วโอ้โหปลื้มหลายๆรูปไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษเลยเหมือนเรามาเริ่มนับหนึ่งกันแต่ว่าวิธีการเรียนของเราก็ต้องสนุกค่ะฉะนั้นเล่นผ่านเกมอะไรอย่างเงี้ยมีบางรูปพี่แอนปลื้มมากเลยโยมอาจารย์ท่านอื่นมากระซิบรูปเนี้ย
อืม
โยมอาจารย์แอนไม่ต้องกังวลนะคะท่านน่ะ หลับทุกวิชา
โอ้
แต่เชื่อไหมคะกับพี่แอนไม่หลับ
อืม
อ
เลยค่ะป
โอ
ื
ลื้ม้มากเลย
ม
โอ้แสดงว่า
ใช่ท่านจะไม่มีเวลาดับค่ะ
โอ้แสดงว่าครูแอนมีเทคนิคทีนี้อยากจะทราบเทคนิคจากครูแอนน่าจะสอนสนุกแน่ๆเลยเพราะว่า
อืม
ขนาดสามเณรเนี่ยยัง alert เบิกบานในการเรียนกับครูแอนเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็คือที่แน่ๆเราก็คงจะไม่เน้นแต่ทฤษฎีเนาะ <laughs> แบบที่พวกเราเรียนกันมาใช่ไหมคะหรือวิธีการที่เรียนที่ถูกต้องเพราะตอนปริญญาตรีพี่แอนเรียนเรื่องการสอนมาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ที่คณะครุศาสตร์จุฬาภาควิชาหลักสูตรการสอนและเทคโนโลยีการศึกษาเอกวิชาภาษาอังกฤษเรียนตั้ง5ปีใช่ไหมคะทีนี้เราเรียนเรื่องการสอนโดยตรงเราก็จะรู้พอจะรู้ว่าวิธีไหนคือวิธีการเรียนที่ถูกต้องหรือเผลอๆบางทีที่พวกเราเรียนมาอาจจะไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเรียนเทียบเสียงภาษาไทยกับภาษาอังกฤษซึ่งจริงๆเทียบแบบนั้นเทียบไม่ได้ด้วยอย่างบอใบไม้
อืม
เบอะเขาก็คือเบอะอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะเราคงแบบไม่พูดแบบใบบัวบกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
อืม
มันไม่เหมือนกันฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาวิธีที่ถูกต้องแชร์ให้ท่านแต่ในผ่านรูปแบบของกิจกรรมแล้วก็เน้นให้ท่านฝึกให้ท่านมั่นใจฉะนั้นเนี่ยพอต้องทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นท่านตื่นมานะคะทำวัดแต่เช้าอะไรก็ดีเนี่ยนะคะแต่ว่าให้ท่านอยู่ในอารมณ์สบายเรียนด้วยความสุขมีกำลังใจที่อยากจะสื่อสารแล้วก็ที่สำคัญต้องมั่นใจที่อยากจะใช้ภาษาอังกฤษฉะนั้นเวลาพี่แอนได้รับบุญตรงนี้เนี่ยก็ปลื้มมากๆแล้วได้เห็นพระอาจารย์พระมหาท่านหลายๆรูปเติบโตขึ้นมาเป็นหัวหน้าศูนย์ก็ดีไปใช่ไหมคะอยู่ศูนย์สาขาต่างประเทศพี่แอนก็ปลื้มมากๆที่ได้มีส่วนเล็กๆในการทำหน้าที่เผยแผ่วิชาของเราไปทั่วโลกค่ะ
ครับ อืม ครับโอ้โฮฟังคุณครูพี่แอนเล่าแล้วตาของพี่แอนเป็นประกายเลยเนาะแล้วทำให้รณกรในฐานะที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นเนี่ยครับคุณครูพี่แอนครับขออนุญาตเรียนถามคือปกติเวลาที่เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษเรามักจะกังวลกับ
อืม เป็นประกายใช่
ตัวของ grammar ไวยากรณ์ว่าเอ๊ะเราจะเรียงรูปประโยคถูกไหมพูดไปแล้วชาวต่างประเทศจะเข้าใจไหมตรงนี้คุณครูพี่แอนมีวิธีทลายกำแพงยังไงให้พระภิกษุสามเณรนะครับว่ากล้าพูดได้เลยพูดด้วยความมั่นใจนะครับผม
จริงๆบางครั้งก็จะมีเทคนิคเล็กๆอาจจะเป็นความโชคดีของพี่แอนที่พอจะมีเพื่อนต่างชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะลูกค้าที่ทำงานที่บริษัทหรือว่าอาจจะเป็น คล้ายๆว่าเพื่อนที่เรียนปริญญาโทพี่แอนเรียนInternational College of Management ใช่ไหมคะนี่ได้ทำหน้าที่ไปอีกด้วยก็คือชวนเพื่อนๆนี่แหละมาในคลาสเลยเพื่อนชาวเยอรมันชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีท่านหนึ่งบังกลาเทศใช่ไหมคะจากประเทศบังกลาเทศเป็นมุสลิมนะคะแต่ใจเปิดกว้างมาวันสามเณรกับพี่มาทำขนมถวายสามเณรืก็มาแล้วก็มา
ครับ อื ม อืม อ ม
speak English ในคลาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยก็โชว์ให้หลวงพี่ท่านก็ดีหรือว่าสามเณรท่านเห็นเลยก็ดีว่าเนี่ยชาวต่างชาติท่านไม่ได้กังวลอะไรเลยว่าyou grammar ถูกไหมเลย
อืม
อืม
no เขาแบบจะ expect ว่าแบบอุ๊ยอยากจะพูดอะไรกับฉันรอฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แค่พอสื่อความได้เขาก็ประทับใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่พยายามแล้วแบบมีใจอยากจะพูดกับเขาจริงๆก็คือยิ่งชาวต่างชาติไม่ต้องกังวลเลยค่ะมีแต่ชาวไทยเรานี่แหละค่ะว่าเราจะ
อืม
อืม
ตั้งท่ากันเองว่าเอ๊ะถูกแกมมาไหมฉันถูก
ครับ
tense ใช่ไหมเอ๊ะ he doesn't ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย I don't เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าชาวต่างชาติเนี่ยขอแค่สื่อความแล้วก็มีจิตที่เหมือนแบบปรารถนาดีมีจิตใจที่ดีงามที่อยากจะสื่อสารเรื่องดีๆให้กันและกันมากกว่า
ครับ
อื้อฮือนี่นะคะได้เทคนิคแล้วนะคะ
ค่ะก็เน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญ
อ
คุณรณกรโอ้โฮโอ้ต้องบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับครูแอนก็คือได้เคยเห็นภาพครูแอนเนี่ยได้มีโอกาสเนาะไปถวายภัตตาหารกับคณะพระธรรมยาตราด้วยนะคะ
ืม ครับ อืม
เรื่องของการสั่งสมบุญไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรเนี่ยครูแอนเต็มที่เลยตรงเนี้ยมันมีความปลื้มใจยังไงที่นอกจากจะเอาแรงกายนะมาถวายความรู้พระภิกษุสามเณรแล้วแรงปัจจัยก็ทำเต็มที่เลยตรงเนี้ยค่ะเป็นยังไงคะ
ได้เลยค่ะ คือปกติเนี่ยอย่างที่เราเห็นพอเราเริ่มต้นจากการที่เราเห็นด้วยอานิสงส์ของบุญเนาะ อานุภาพของบุญด้วยตัวเราเอง เรารู้สึกว่าทำเนี่ยทำที่เราแต่เราปลื้มและมีความสุข แล้วพอเราได้ถวายไปเราเห็นว่าเป็นประโยชน์กับหมู่คณะจริงๆ เป็นประโยชน์กับวัด เป็นประโยชน์กับทุกๆจุดที่เรามีโอกาสได้มีส่วนในบุญแม้เพียงเล็กน้อยหรือมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยนะคะ แต่เราได้เห็นว่า ทั้งพระอาจารย์หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่พี่แอนเนี่ยจะค่อนข้างปลาบปลื้มกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นกัน เหมือนว่าองค์กรเราอะค่ะจะเติบโตได้คือทุกท่านทุกส่วนมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรจริงๆ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์หรือทีมงานถ้ามีโอกาสก็ยินดีจะ นึกออกใช่ไหมคะสนับสนุนขนมของกินหรือว่าอะไรที่จำเป็นก็อยากจะสนับสนุนเป็นกำลังใจเล็กๆแม้เพียงเล็กน้อยให้เขาแบบปลื้มกับการที่เขาทำหน้าที่แทนเราพี่แอนอาจจะไปทำหน้าที่แบบพี่ๆเขาไม่ได้แต่เราส่งกำลังใจดีๆหรือว่าอะไรดีๆอร่อยๆอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจเล็กๆก็เลยคิดว่าถ้าบุญไหน มีโอกาสที่เราได้รับรู้ก็อยากจะมีส่วนที่จะ support สนับสนุนให้งานเนี่ยขยายไปได้ค่ะสมมุติถ้าวกกลับมาแม้กระทั่งอย่างของงานต่างประเทศเนาะเมื่อกี้ที่น้องๆสองท่านได้เกริ่นไปเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยที่พี่แอนมีโอกาสได้รับบุญกับทาง The Middle Way ใช่ไหมคะอย่างล่าสุดเนี่ยสมมุติเสร็จงานบุญใหญ่อะไรก็มาก็แล้วแต่พี่แอนก็จะมีแบบจัดอีกเซตนึงอ่ะอันนี้ของพระอาจารย์ท่านนะก็จะเขียน <laughs> ไว้เลย1ถุง1กองอันนี้ของทีมงานนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ ส่งเข้าไปให้อะไรเงี้ยถ้าไปด้วยตัวเองไม่ได้ก็เป็นแบบพี่คนรถที่บ้านหรืออะไรเงี้ยเอาไปให้พี่แอนเชื่อว่ากำลังใจแม้เพียงเล็กน้อยค่ะแต่ว่ามันจะขับเคลื่อนงานของเราขยายไปทั่วโลกได้ค่ะ
อืม โอ้โฮคุณสุชาดาพอผมฟังรู้สึกว่าคุณครูพี่แอนมี mindset บางอย่างนะครับที่ทำให้มีความของจิตใจของความเป็นผู้ให้ในมุมของพี่แอนเนี่ยครับ
อืม
คือหลายคนพอฟังแล้วกว่าที่จะถูกหล่อหลอมให้มี mindset แบบนี้ได้เนี่ยอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมี
อืม
mindset แบบนี้เรื่องของสมาธิไหมหรือว่าคำสอนครูบาอาจารย์หรืออะไรครับที่ทำให้เรามี mindset ที่รู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองแล้วก็อยากจะมอบคุณค่านี้สู่ผู้อื่นด้วยครับ
สิ่งที่ทำให้เราเริ่มค่อยๆมีวิธีคิดหรือ mindset แบบที่น้องๆอยากจะขอไอเดียพี่แอน
อื ม ครับ
คิดว่าจากการหล่อหลอมค่ะจากการที่เราตัดสินใจที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะ
อืม อืม
คำสอนครูบาอาจารย์ทุกคำนะคะเรื่องการนั่งสมาธิเรื่องของการนำหลักธรรมเนี่ยไปแอพพลายแล้วก็ใช้ในชีวิตพี่แอนว่าทุกๆคำพูดของครูบาอาจารย์นะคะดูเบาไม่ได้เลย
อืม
ตอนที่เรามาวัดแรกๆแบบที่พี่แอนบอกเมื่อสักครู่โอ้โหพี่ๆบางท่านสร้างบุญสร้างบารมีเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเดิมพันเราก็ โอเคค่ะเข้าใจแล้วมันดีมากแต่ว่าวันนั้นยังแบบไม่เข้าใจ
ครับ
100% แต่วันนี้ถามว่าเข้าใจมากขึ้นไหมแน่นอนเลยค่ะแต่ต้องประกอบกันด้วยเนาะหมายความว่านั่งสมาธิเราก็ต้องแน่วแน่เอาจริงมากขึ้นแล้วพอหลวงพ่อท่านบอกว่านั่งนิ่งๆสบายๆปล่อยใจสบายๆให้เหมือนเป็นผู้ที่มาใหม่ใช่ไหมคะแรกๆเราก็แบบ เรามาหลายครั้งแล้วนี่ <laughs> เราก็ไม่ได้มาใหม่เนาะ
<laughs>
แล้วเราก็อาจจะนั่งคล้ายๆหลวงพ่อแต่ว่าแสดงว่าผู้ที่มาใหม่แสดงว่าหลวงพ่อพูดกับบุคคลเหล่านั้นนั้นเราไม่เป็นไรเนาะเราฟังส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นมุกขำๆที่พอได้มีโอกาสนะคะได้ศึกษาธรรมะลึกซึ้งโดยเฉพาะเรื่องการนั่งสมาธิเนี่ยง่ายแต่ลึกพี่แอนก็เข้าหรือของโครงการต่างประเทศหลายๆค่ายของ
อืม
The Middle Way ก็ดีนะคะของ My Story หรืออะไรอย่างงี้ก็ดีพอเราเริ่มนั่งเราก็รู้สึกว่าโอเค ที่บอกว่ามาใหม่เนี่ยก็คือเหมือนให้เรานั่งใหม่ทุกๆรอบและนอ
อืม
อืม
กรอบหลวงพ่อบอก2เวลาเองหลับตาลืมตาเราก็วิ ท่านพูดเหมือนง่ายๆใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องทำให้ได้ง่ายๆให้ดีที่สุดแบบที่ท่านพูดแล้วก็หลักธรรมคำสอนบุญใช่ไหมคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างหยุดเป็นตัวสำเร็จโอ้โหทุกคำพูดของครูบาอาจารย์เป็นเรื่องจริงและพอเราเปิดใจเราปฏิบัติตามแบบสบายๆแต่จริงจังพี่แอนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากตัวเองก่อนเลยค่ะว่าชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นเวลานั่งธรรมะก็สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้รู้สึกเกิดกำลังใจว่านั้นเรามาถูกทางและเรามาถูกที่และที่เราจะได้มีความสุขที่เกิดมาใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามากขึ้นค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮต้องบอกว่าเรื่องราวในเบรกแรกนะครบถ้วนเลยนะคะแต่ว่าในเบรก2เนี่ยนะคะเราจะไปฟังคุณครูพี่แอนเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปสร้างบารมีในต่างแดนเพราะว่าเรื่องของภาษาเนี่ยได้มากมายอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญนอกจากการมีภาษาอยู่กับตัวแล้วเนี่ยยังไปทำหน้าที่แนะนำสมาธิให้กับชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะต้องมาติดตามในช่วงหน้าแล้วก็เรื่องราวอานุภาพบุญที่เกิดขึ้นด้วย
ครับ ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะครับผม
ของเรา